สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ จะมาสอนวิธีการบันทึกวิดีโอในทวิตเตอร์นะคะ ลงในโทรศัพท์มือถือของเรา ปกติในทวิตเตอร์นะคะ จะยังไม่สามารถบันทึกวิดีโอได้ถ้าคุณยังไม่สมัคร Premium ค่ะ แต่ถ้าสมัคร Premium ก็คือมีเครื่องหมายติ๊กถูกนะคะ ข้างหลัง ก็คือเราจะสามารถดาวน์โหลดวิดีโอได้ เช่นไปกดที่จุด 3 จุดด้านบน มันจะมีตัวเลือกว่าดาวน์โหลดวิดีโอนะคะ ลองกดดู แล้วขึ้นแบบนี้ เขาจะเขียนว่าเฉพาะสมาชิก Premium เท่านั้นที่สามารถดาวน์โหลดวิดีโอได้ ถ้าเราจะสมัคร Premium ก็คือจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้านะคะ แต่อันนี้เราไม่ได้สมัคร เราก็กดที่ไว้คราวหน้า ทีนี้วิธีการจะดาวน์โหลดยังไงก็คือให้เรามากดแชร์ค่ะ กดแชร์ตรงนี้ ตรงด้านล่างนี้นะคะ หรือว่าจะกดที่จุด 3 จุดด้านบนก็ได้ สมมุตินะคะ จะกดที่ตัวแชร์ กดที่ตัวแชร์ จากนั้นก็เลือกที่คัดลอกลิงก์นะคะ คัดลอกลิงก์เราก็คือเราคัดลอกลิงก์ของวิดีโอนี้แล้ว ต่อไปนะคะ ให้เราไปที่ Google Chrome ค่ะ หรือว่าจะใช้เว็บเบราว์เซอร์อื่นๆก็ได้ เช่น Opera นะคะ ถ้าเป็น iPhone ก็น่าจะเป็น Safari นะคะ กดเข้าไปใน Chrome แล้วก็จากนั้นนะคะ เปิดแท็บขึ้นมาใหม่แล้วก็พิมพ์คำว่า ดาวน์โหลดวิดีโอในทวิตเตอร์ นะคะ จะพิมพ์เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะดาวน์โหลดวิดีโอทวิตเตอร์ก็ได้ค่ะ พอขึ้นมาแบบนี้แล้วต่อไปมันก็จะมีเว็บไซต์มากมายนะคะ ให้เราลองกดเข้าไปที่เว็บไซต์ใดเว็บไซต์หนึ่งก็ได้ อันนี้จะลองเป็นเว็บไซต์แรกนะคะ มันจะเป็นชื่อเว็บไซต์ว่าตัว S 3 ตัวนะคะ แล้วก็ตามด้วย Twitter กดเข้าไปเลยแล้วจากนั้นเขาจะให้เรา insert link หรือว่าวางลิงก์ลงไป แล้วก็ทำการวางลิงก์ตรงช่องนี้นะคะ กดค้างไว้แล้วก็เลือกวาง จากนั้นกดที่ปุ่มดาวน์โหลดค่ะ แล้วก็รอสักครู่นะคะก็จะขึ้นมาว่าเราจะดาวน์โหลดที่ความละเอียดของวิดีโอเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเลือกที่สูงสุดเลยนะคะ 720 คูณ 1280 นะคะ กดไปเลย มันก็จะมีโฆษณาเด้งมาต่างๆ อันนี้เรากดปิดไปได้เลย นี่นะคะ ด้านบนก็คือดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์ จากนั้นเราก็ยุบลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็เข้ามาที่แกลเลอรี่นะคะ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ วิดีโอที่เราดาวน์โหลดมาหรือถ้าใครไม่เห็น ก็กดเข้าไปที่ ตัว วิดีโอนะคะ หรือว่าแฟ้มวิดีโอของในเครื่องของเรานะคะ บางเครื่องก็อาจจะไม่เหมือนกันอันนี้ก็จะกดเข้าไปในวิดีโอตรงนี้ วิดีโอนี้นะคะ ก็จะมาอยู่ตรงนี้ ทีนี้เราลองเปิดเสียงดูว่าเป็นไฟล์ MP4 สมบูรณ์ไหม ก็คือจะมีทั้ง วิดีโอแล้วก็เสียงมาครบไหมนะคะ
โอ้ทำหน้าดิพรุ่งนี้เจอเกี๊ยวนะ
โอเคค่ะ สรุปก็คือภาพและเสียงก็เข้ามาใน มือถือของเราแล้วนะคะ วิธีดาวน์โหลดวิดีโอในทวิตเตอร์ก็มีเท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้ โดยที่เราไม่ต้องติดตั้งแอปเพิ่มได้เลย และก็ถ้าสมมุติว่าเล่นในคอม เราอยากจะดาวน์โหลดวิดีโอลงคอมด้วย เราก็สามารถทำได้เหมือนกันเลยค่ะ ก็เข้าไปคัดลอกลิงก์แล้วก็ ไปค้นหาใน Google Chrome นะคะว่าดาวน์โหลดวิดีโอ Twitter ใน Twitter แล้วก็ทำเหมือนกันเลย จากนั้นวิดีโอของเราก็จะถูกดาวน์โหลดไปใน โฟลเดอร์ต่างๆ ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ